เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีทำร้อยเชือกหัวขุ่นนะครับ นี่ครับเลี่ยมร้อยเชือกครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะครับ มานี้นะครับ เนี่ยเราก็เอาเชือกใส่รูนี้ทำเป็นหัวขุ่นนะครับ แล้วก็ห้อยพระด้านล่าง สำหรับ คนที่จะไปร้อย ลูกปัดหรือร้อยหินอะไรนะครับ หรือจะเป็นเชือกธรรมดาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะร้อยเชือกให้ดูนะครับ นี่นะครับเราก็เอาเชือกแหย่ไปในรูนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีพระห้อยข้างล่างเขาก็จะตรงนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีพระก็จะหนักพระอยู่ เดี๋ยวผมลองเอาพระห้อยข้างล่างให้ดู นี่นะครับห้อยพระด้านล่างแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะไปร้อยหินลูกปัดประคำอะไรก็ได้นะครับ หรือจะ เป็นห้อยเชือกแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ไม่ต้องทำสามห่วง ทำเป็นร้อยเชือก โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ทำสอนวิธีทำนะครับ โอเค